นานมาแล้วในป่าที่กว้างใหญ่ไพศาลที่ต้นไม้ใหญ่ และมีสัตว์ป่านานาชนิด มีหมาป่าตัวหนึ่งมันอดอาหารมาหลายวัน จนร่างกายผอมโซได้เดินเข้าไปในป่าลึก ท่ามกลางเหล่าสัตว์ทั้งหลาย เจ้ากระต่ายทักหมาป่าว่า เจ้าหมาป่าเจ้าเป็นสัตว์ที่ร่างกายแข็งแรง เป็นถึงจ่าฝูงผู้ยิ่งใหญ่ แต่ไฉนวันนี้ถึงดูร่างกายเจ้าไม่สง่างามเลยเช่นนี้ เจ้าหมาป่าตอบมาว่า ข้าเป็นจ่าฝูงก็จริงอยู่แต่ข้าก็ต้องมีหน้าที่ดูแลพรรคพวกของข้า จนข้าไม่มีเวลาดูแลตัวเอง กระต่ายได้ยินดังนั้นจึงสงสารเจ้าหมาป่าและได้แนะนำหมาป่าว่าในป่านี้มีต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์อยู่ต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นนี้จะทำให้เจ้าหลุดพ้นจากสภาพร่างกายแบบนี้ได้ เจ้าจงไปขอพรจากต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ต้นนี้ได้เลย แล้วจะสมใจเจ้า เจ้าหมาป่าไม่รอช้าแล้วลองถามเส้นทางไปยังต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์จากเจ้ากระต่าย เวลาผ่านมาไม่นานเท่าไรเจ้าหมาป่าก็เดินทางมาถึงต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ พอถึงเจ้าหมาป่าก็นั่งและเคารพต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทันใดนั้นเองต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ถามเจ้าหมาป่าว่า เจ้ามาหาข้ามาแต่แดนไกล เจ้าต้องการสิ่งใด ในขณะที่หมาป่ากำลังคิดอยู่นั้น มันเหลือบไปเห็นวัวตัวหนึ่งมันกำลังนอนอยู่ ตัวมันอ้วนมาก มันพักผ่อนอย่างสบายใจแบบไม่มีทุกข์มีร้อน เจ้าหมาป่าจึงตอบว่าข้าอยากเป็นเหมือนวัวตัวอ้วนพี ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้รับคำขอพรจากเจ้าหมาป่า แล้วก็ได้ร่ายมนต์ให้เจ้าหมาป่าสมใจปรารถนา เจ้าหมาป่าก็กลายเป็นวัวตามที่ขอพรไว้ ตัวอ้วนพี แต่หาเป็นเช่นนั้นไม่ ชาวบ้านได้นำวัวตัวนี้ไปไถนา จนเจ้าวัวมันเหนื่อยและเมื่อยล้า จนในที่สุด มันก็เดินทางมาหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ และได้พูดกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ว่า ข้าขอเป็นม้าดีกว่า เมื่อมันเป็นม้าสมใจแล้วมันกลับถูกพระราชาสั่งทหารรับใช้ของพระองค์น้อง มาจับไปเป็นพาหนะ มันจึงเกิดความเบื่อหน่ายอีก มันเดินทางกลับมาหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ และได้บนบานให้ตัวมันเองเป็นพระราชาเสียเลย เมื่อเป็นพระราชาสมใจนึกแล้วมันยังต้องการเรือขนาดใหญ่ออกทะเล จึงสั่งให้ทหารไปตัดต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์มาทำเรือ ทหารได้มาตัดต้นไม้และพูดกับต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ว่าพระราชาให้มาตัดต้นไม้ เมื่อต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ได้ยินก็โกรธมากที่ทำคุณไม่ขึ้น จึงบอกทหารว่าไปตามพระราชามาตัดเอง เมื่อพระราชามาถึง ต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ก็ตำหนิในความไม่รู้จักพอของเจ้า แล้วได้ทำการสาปให้กลับมาเป็นหมาป่าที่ร่างกายผอมโซดังเดิม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าโลภมาก ลาภหาย